สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันมาดามมดและรายการภาษาพลาซ่าแหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย ดิฉันมีศัพท์บัญญัติจากทางราชบัณฑิตยสถานมานำเสนอคุณผู้ชมค่ะ บางคนนะคะอาจจะไม่เคยได้ยินเลยหรือบางคนเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยใช้เลยนะคะวันนี้ดิฉันจะมาเปลี่ยนทัศนคติของคุณผู้ชมค่ะให้หันมาใช้ศัพท์บัญญัติของไทยกัน ฟังดูมีสาระใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีเลยก่อนอื่นนะคะดิฉันขอยกสถานการณ์มาให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนนะคะซึ่งศัพท์บัญญัติของเราก็อยู่ในสถานการณ์นี้แหละค่ะงั้นเราไปชมกันเลยค่ะสมมตินะคะว่าดิฉันเนี่ยจะต้องเร่งทำงานส่งเจ้านายภายในวันพรุ่งนี้ค่ะ โอ้ยจะทันไหมเนี่ย โอ้ยตายแน่ๆคีย์บอร์ด อุ้ย คอมพิวเตอร์ หน้าจอดับทำไมคอมพิวเตอร์ เป็นเพราะเธอใช่ไหม CPU ใช่สิ แรมฉันมันต่ำเลย เพราะฮาร์ดดิสก์ไม่ดี ไม่ทันแน่ๆ เธอเป็นความหวังสุดท้ายของฉันนะสแกนเนอร์ ฉันสแกนงานส่งก็ได้ค่ะ เอาไปรีดผ้าดีกว่าไหมเนี่ย ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่ดิฉันจะต้องซ่อมทุกอย่าง และศัพท์บัญญัติของเราในวันนี้มี6คำค่ะคำแรกคือคำว่าคอมพิวเตอร์คำที่2ค่ะ CPU คำที่3คีย์บอร์ดคำที่4 RAM 5 ฮาร์ดดิสก์ค่ะถ้าเราใช้ศัพท์บัญญัติในสถานการณ์จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะหลังจากที่ดิฉันไปซ่อมมาแล้วค่ะ พิมพ์ดีค่ะ แผ่นแป้นอักขระใช้ดีมากอ่ะชอบอ่ะ ขอบใจมากนะคณิตกร ฉันจะลืมขอบใจเธอไปไม่ได้เลยนะหน่วยประมวลผลกลางเธอไปอัพหน่วยความจำเข้าถึงโดยสุ่มมาแล้ว และสิ่งที่อยู่ข้างในของเธอมันช่วยฉันได้มาก จานบันทึกแบบแข็ง ตายมันใช้การดีจริงเว้ย โอ้โห วิ่งปรุดวิ่งปรุด เครื่องกรานตรวจ โอ้ยงานเสร็จนั่นแหละ ฟังดูแปลกๆใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมก็อย่าไปคิดว่ามันแปลกสิคะแค่นี้ก็ไม่แปลกแล้ว งั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมนำไปใช้กันแล้วกันนะคะและสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ